เออเออ
สบายดีพี่น้อง
มาแม่หาขึ้นน่ะ
พอๆกับซ่องน้องแคทคือเก่า
มีปะแค่นี้เนาะ
สั่งกินข้าวเที่ยง
ย่างนั่นแหละ
ปิ้งหมูตำถั่ว
เออเลยเห็นน้องหน้าด้วยย่างนะจะเยอะดอก
เออ
ปิ้งถั่วตำหมู
โอ้ยบักแซ่บๆบักใหญ่ๆแล้ว
ไปดีเนาะ กันใจกันแล้วจะหายยังล่ะ
กี่โลเนาะปิดดูฮะ
ฮะ
ไม่น้องปลาอยู่ก็เรือลง
เห็นยัง
นี่จะจ่าพวก ตากแดดไม่สองเลยนะ
ได้
อืม พอดีเขาแล้วขนาดมันเสียงห้อง
แม่ยิงครับ
บอกกะฮอดบ่มา
บล็อกเข้าไปเข้าไป
สั่งน้ำมันน้อย
เขากำลังค้นขึ้นรถเดี๋ยวนี้นะ
วะ
บ่อีหลี
อืม
เดาเดา
บ่อันละเหตุบ่ทัน
แสดงว่าเดียวนะ
เออบ่ทันบ่ทัน
เออ
แล้วบต่อเขากำลังผลิต
อืม
มีเท่าไหร่เอามาก่อน
ก็บอกแล้วอยู่แหวบอกแล้วอยู่มื้อเช้านี่ว่าได้เท่าใดกะตอนเที่ยงเอาไปให้เฮาก่อนได้เด้อว่ะ
ถ้าแม่นเราเก็บก็สิประมาณร้อยนะอีกแล้ว
แสดงว่าเดาถือเดาถือแล้ว ตอนนี้ฮะกำลังเดินทางอยู่ครัว
ร้อยสองร้อย
อืมกระเทียมมันก็แห้งบ่ทัน มันก็ส่งบ่ได้
บ่แม่นบอกลาวมันผัดคุณภาพมันผัดโออยู่ใด
แข็งของเราน่ะ
อันหมอยี่ว่ะ เห็นห้องน้ำน่ะไปเอาบอกอยู่ไสเฮ้ยคือบ่อุดหนุนแหน่โอ้ยมาน้ำพีน้ำไส้ว่ะเออหมอว่ะ
โอ้ยเอาปืนมาเลยนะ
ยิ่งบ่ถือ
มันก็อยากปืนอย่างเดียว
ยิ่งบ่ถือ
มันแนวนั้นเข็มมัดมือมัดคืน
เบิดคืนอีก
อืม
กลางคืนมันยังห้องมื้อนี้
อ้างหึง
เบิดมือก็บ่ว่าแต่เบิดคืนเลยสิบ่ได้นอน
ถึงว่างคือเก่าบ่
ตายมันน่ะ
แต่สมัยแล้วคนรับพี่เขา
มันเป็นตาของมันแก๊สเลย
มันก็เงียบอยู่ได้มันคืนกะ
ทุงยางเชียวมันสมอน
กูบ่คักตำบักถั่วนี่เด้อ
นานบอกแล้วก็ยังว่าบ่ต้องซิมก็ยังว่าอยู่เด้
มันเป็นหยัง มันเป็นหยังตามตัว
บ่ มันบ่เข้าเนื้อเข้าหนัง
มันบ่มุน
มันสร้างเหยียบ
ดีนะอีกแค่
จ้างเหยียบมันก็แบนเลยเหรอ
เอาตามแบบมันเอาเจาะอะนะแบบปอกๆอะไรกันพุ่งโคลน
อืม
แล้วมันยังได้หยำน้ำ
ถึกเลย
เห็นให้กินอะไรก็กินแล้วนะเนาะ
กอกกอก เอ้ย
กูก็ยังมักกินแบบนั้นนะเพชรไปตามมาแหละบริแซ่บได้
อืม
มันจะเป็นตอนนะมันแค่
ข้าว
แล้วแบบ ตามแล้วมันยังจะกัดหมากมันเลย
มักมีคือกันจะไปแต่จะไปตามแหลกๆตามพอมันแตกแล้วพอแล้ว
นี่ทั้งตำทั้งหมากห่อ
อย่างทุกก็ก้อยมากกัด แล้วก็จับ
แต่ก็บ่ต้องตามใจอยู่พี่ก็ว่าอะไรก็การนำโลดดี
อืม
เนี่ยเออก็ได้
โอ้ย มันบ่จะคลองเชะหมอพี่บ้าแต่บ่มันยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำได้หรอกกินไปได้
อืม มันบ่เคย
ไปนอนนะนะหานอนนำ
เยอะ
มันบ่เคยกินตำ
รถ
หลาย
ถั่วนะ
ไว้ที
อืม
นอนรอไป
มันเคยกินตำแต่ซ้อน
เราพากินของแซ่บมันเลยบ่ได้ชวนผมเผาหุ่นจนพรเฉย
ไปขอจนพร
โอ้ยกินข้าวแล้วอันก็ไปอีกแล้วนี่
ได้ยักโตจนพรน่ะ
ได้แต่กี่อยู่
ได้แต่เห็น
เป็นหู้มันอยู่บ่หรือมัน
ไปใช้
เห็นแต่มองมันควัก
นี่ไม่ใช่เลยเอาเอ้ย
เอามาพริกไปอูดมันเบิ้งหูมันอ่ะ ออกกว่ายัก
ไม่ว่า
โอ้ยลองเบิ้งผู้เสือนะ
ปีกายอยู่จ้อง
เออ
อยู่ได้
ปีขาว
เออลองเบิ่งหน่อยกูวะ
กระก็ กระก็ขวยมาใกล้ๆกันยังไง
โอ้ยคนยังสิตายอย่างจนพอนมันก็มี
เมื่อเมื่อเอาเงินนะแม่น้องแทนซื้อรถ
ยอมตายครับ
ก็คิดที่ดี
บ่ยังออกบ่เสือแต่
ยังไงเข้ม
มันมีจะ ฮะ
ไพ่ออกความกินให้กับผู้นั้นให้เงินไปซื้อมาผีกรถ
โอ้ยก็ไปจะเอาไปลายยักษ์กำหนึ่งมันก็จำได้เลยแห้งผิดก็ได้
ไหวเฮ้ยกำหนึ่งกัน
ก็ลีได้ขนาดนิทานเหมือนบอก
กำหนึ่งก็ได้ตั้มไล่เถื่อใด
ตูเขาบังก็สูบลง
อยู่บ่ได้อันนี้แพทเลยไปเดี๋ยวได้ก็ออก
แม่แม่แม่ความคิดที่ดี
บ่เรือ
กูยังแบบกูอวดแต่มันก็จะตาย
แต่บ่พายที่สวนสิบ่ยังบาทที่
อืม
คันมันใจว่าฮู้น่ะมันมีจนพรน่ะ ถ้ามันบ่ออกก็แสดงว่ามันตายข้างหัวกับคุดเอาเลยเลย
นั่นหู หูลุ่มนะ
เนื้อหมูน่ะมันหวานโพดเนาะใส่น้ำตาลหลาย
พูดต่อไปมันมีแต่ยังแบบ
บ่ลักเอากินบ่เผาเลย
ใส่ถึงซอสหอยแล้วก็ใส่ถึงน้ำตาล
ให้แม่เขารีบใครอยู่
ลาย
อืม แม่นเดี๋ยวก็เห็นมันเผาเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปพูดหาเนี่ยมือเลย
บ่ เอาหมอกระซอยเจ้าเพชร
คนแต่ไหนกูยังเป็นว่าฟ้องผิดหรือ
บ่ หมอกระซอยนี่
อ่ะ
ทางนี่ หยุดดิ้ง
บ่ไรนะ
โอ้ยมันเข้าแกนแล้ว
นั่นแหละ
มันกินหนูผูกตาย
จดพร
อืม
หนูผูกมัน
ยัง
แม่น
ต่ำปุดเลยนะเขาจะเบิร์ดหูมัน
มีอยู่เนาะแถวนี้กันเนาะ
บ่ไร
ตอนนั้นกันมาเขาจะยินนะดิมันไปคบตายมันก็เอามาให้ผู้เจ้าของเฉย
หืม
อืม
ตั้งเงินอ่ะ
โอ้โหมายังก็มาหูจักความตายแท้
มันครับ
ไปคบตายเอามาให้เอามาหอดเตียงหน้าให้เจ้าของเฉย
อืม
เนี่ยมันอยากเลี้ยงหลายๆตัวอยู่คะแนนน่ะ
ยอด
ลุงยาเลยเขาเบิดบ่จัง
ยอยอให้มันดม
จนจนพ่อนะ ขึ้นฮอดแต่แถวนี้
เออ
โค้งหน้าเราบ่มีไหน
ติ๊บนี่เด้
เออ
จงอะไรเลย
พวกม้าดำตัวนั้นมันไปจอบโอ้เซ็ตมัน
รักอยู่บนเคยเพราะ
เออเซ็ตมันโอ้หัวยอมเลย
มวยดักแล้ว
สงสัยมาแหละหลัดหู้เราคิดว่าเนาะ
มื้อ
วันนั้นมันดักเราก็จ่อเยอะ
ดักหู้เลยเนาะมันมาทอด
มื้ออื่นคันบอกมากอะ
ดักทางเธอมา
เห็ด
ตอนเที่ยงก็ไปซื้อไข่มาทอด
แต่แบบล่อเจ้าอยู่เล่นนอนลิ้นเนี่ย
เออ
พรุ่งพรุ่งนี้เราไม่อยู่
เจ้าจะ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 มากกูดูสวบกลับแล้ว
มันเห็นใส่แตกเลยคาบทะเลทะเลเอาป๊อ
เราจะไปในเมียง
แต่ว่าเขามั่งกันมันโป๊กท่านได้เจ้า
ใหญ่
สิพาแม่น้องเทนไปเที่ยวในเมืองมื้ออื่น
เสียใจ
ไปเที่ยวในเมือง
เมืองทางใด
ไปตั้งไหลกันมันบ่ทันมันนะ
เมืองสวรรค์
ไปอย่าง
ไปทำบัตรแม่น้องเทนจะกลับบ้านแล้ว
มือวันจันทร์บอก
ใช่พรุ่งนี้วันจันทร์
พรุ่งนี้จันทร์เบิดมื้อ
อืม แต่นี่ยังเป็นวันจันทร์น้อยเลยนี่
สิกลับบ้านแหละแม่น้องเทน
แม่น้องเทนจะกลับบ้านแล้วไปทำบัตรแล้ว
กลับไปได้เขาบ่อยครับ สิลักกลับบอก
หมดดินไป
ลายเนาะ
ลักกลับเลยไปอยู่พูดอะไรกันเอาบัตรเอาเก่าแล้วเนาะ
คือเก่ามาแล้วบ่ดาวบรรนาวได้ยินแต่เสียงพี่น้องเอ้ยจักไผ
สบายดีพี่น้อง
ตายไปแล้วแล้ว
ไปก่อนห้องน้ำให้ในบ่ดาวบรรนา
โอ้ยงามก็ต้องแต่ตบแต่งยั้งกันในนี่ก่อน
บ่ต้องสาบ
แล้วก็บอยตี
บ่ต้องตีอีก
ตีเออ บอยก็เราบอกบอยตี
พี่น้องได้ยินยังอยู่เอือเอือ
มึงมีของเล่นไปมันแล้ว
ฮะ
สิบลูก
โอ้ยไปชื่อบอกบ้านน้อยจะไปปล่อยกับหมูมันไหน
กูปอนลงเป็นร้อย
พอแล้วไปกระสอบไปกระพูแล้วไปอยู่
นอนเฉย
ชื่อน้ำมันจะโดดแต่มึงเอาทอดแต่กับหมูมันบีด
เออ
เบิ้ง
หมอบอกให้เอาบักพริกนั่นลอกโลกบักพริกนะออกแล้วคือเราถ้ามันมีนะมันบ่อยู่แล้ว
เอาหายกับทอรถเมื่อ ปีกจูดเบิ้ลบายเป่า ลมอาศัยลมทอเป่าเลย นั่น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  ปั้นเอาปกติเลย ยังบอกปั้นอีกอ่ะมันลิ้นกับทอไม่ เอาปั้นอุ้เอาเลยจ้ะ
มันลิ้นกันแล้ว
มันใหม่บ้านนี้ปั้นทำไม
คันบอกอยู่ด้วยกัน คือฐานหินแล้วมันระเบิดมันหลอด
โอ้
มันบ่ออก
โอ้ยถ้าไปลงทุนประดับเบรก
เติมพร
ตัวเขาแบกเขาบังนั่นเด้
เออ
จ้างจ้างตั้มเดือจ้างว่าก็ได้ยิงพ่นหอยเดือดหน่วยหนึ่งสองหน่วยยิงค่ายอยู่ได้
พูดไปมีน้ำกินได้กับบัว
คนไปเรื่อยๆแม่สิมึง
ได้รอบหอยเดือด
บ่พอใจกับคนอยู่แล้ว
เพื่อเพื่อชีวิตพ้นหนึ่งก็ยาวเต๋อได้แต่ว่ายาว
โอ้ยไปหาก้นโพนเฮ็ดปวกถิ่ม
มันคนแรกบ่โตไปปลูก
ดาว
อย่าง
ดาว อันหินกับทรายนี่มันเรื่องของน้ำเลยสิขายต่อลงมาซื้อเด้อ
โอ้ยกับเรืออะไรกับเท่ท่านนี่แหละเนาะแนวหมูเพื่อน สร้างบ้านที่นี่
ไม่ยืมแน่
คันใหญ่
โอ้ย ยืมพี่ช้าง ยืมเงินนะ
เออก็ให้สร้างบ้านหากว่า
โอ้ยบริยะอย่างยืมเงินน่ะเดี๋ยวนี้มีห้าร้อย
น่ามีห้าร้อยสิ
หาร้อยใบที่เฮาโจกนะ
อ่ะโก้ยใบนั่นแหละ
อะโก้ย
เก็บทองเก็บผ่านแล้ว
ถ้าแต่เอาสองร้อยสิบก็ได้บ่
เพื่อนมาเนาะ กินไก่
ขั้นขั้นนั้นขั้นบล็อกเรือนี่สิให้ก่ออันนะไว้อยู่ ไว้ไว้ค้างเป็ด
เราขออ่างไว้เรียกดุกพัน
บ่อันก่อนก่อไว้ค้างเป็ดหนนะเข็ม
ฮะ
ก่อนขึ้นจากซองก้อนรายการเอาสื่ออันนั้นมาอ้อมบัดนี้
ตารางเล็กนะ
ตะหน่างยางหั่นเด้
เอาว่าเล็กกับเล็กนำเนาะต้องยาง
บ่เล็กมันราคาแพงอันนี้ยังว่าตัวยางแบบอ้ายซื้อนะ
ก็สี่ร้อยเลยไปละ
เออก่อละสี่ร้อยนะ บอกอันไข่แน่มัน
ยาว ยาวบ่
มันอันน่ะเด้เฮาก่ออะไรกับเทพื้นให้มันจักหน่อย เพราะ
โอ้ยเจ็บตีนมั้ง
บัดยามพ้นตกมันจังบ่อันนั้นปาด
มาก็เห็นพี่น้องเขาออกเบิดแหละ
กินจนอิ่มแล้วพี่น้องฮะก็สบายดีพอน้องแทนโพดโพงโม่มักอื้อ
กระดูกมันลาย
ให้กระตื่น
กระดูกเพิ่นหรือว่าอันอันกล้ามท้องมันวะ
ที่แพ็ค
ตามท้องตามท้อง
ซิแพค
กระดูก
ซิแพค
กระดูกซิกแพค
แบบนักมวยเมื่อคืนนี่แหละนี่
ตลาดเสือเยอะ
ปาด
มวยนอกเลย มัดนักพ่อ การเป็นมัดเป็นมัด
ตูนบอดี้สแลมยังอาย
กะคุหนึ่ง ล่าเลยพี่น้องพอกันคลิปหนะ สบายดีแล้วเบิ่งคนไปเอาหมักม่วงกับกระทั่งหนึ่งพี่น้องเอ้ยโพดโพงโม่มักอื้อ
แม่ก็หา
ค่ะกินข้าวบ่อิ่มซ้ำบ่จักยังอยู่
หวานกูเลยสิหวานนะมันเนี่ย
เหลือ
อืมยันยันบ่อิ่มเขาก็กินน้ำหลายๆเอาเด้อ
ก็จะหวานกายกินข้าว
เอาเก่าอะ
คันคันหนึ่งลายกะเป็นข้าวเย็นเฮ้ยให้เฮาอุ่นแต่ข้าวเย็นเมื่อ
เอาพอดี
เนาะ
คืนนี่
พอใจนะ
พอดีเสียดาย
เมื่อคืนนี่อันพอน้องแท่นกับตัวให้หนึ่งข้าวเผื่อหนึ่งข้าวเต็มตีบักใหญ่ผัดแหลนเมื่อ
อืม
นั่นหนึ่งเขาเพื่อเลย